ผมเคยทำอะไรพี่ไหม
เยอะเลยแหละ เยอะเลยเยอะเลย รักรักรัก
เดี๋ยวขอไม่ปิดได้ไหม
อะไรนะ
ขอไม่ปิดตาได้ไหม
ถามบ้านเขาโทรมาบ้านพี่
คนไหนอะ
ว่าเขาบอกโทรผิด
เอาละครับพี่โหน่งพร้อมนะ แต่พร้อมแล้วไปเลยครับ อ้าวพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่าน้องนุชพร้อมไหมน้องนุช โอ้ยเราหลบหน่อยดีกว่า
น้องนุชพร้อมนะครับน้องนุชพร้อมแล้ว
อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบ
ไปเลยครับ
พร้อมไหม นี่มันจะนี่ นี่มันจะ เอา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตาไหมเปิดตาดีกว่า
เอาอีกทีอีกทียังไม่โดนยังไม่โดนเอาเลย
เปิดตาได้ไหม
เปิดเลย
เปิดโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ไม่เอาพี่เอาโอ้ยขอร้องไม่เอาไม่เอา
เปิดตาก่อนเปิดตาก่อน
ไอ้ซี่ไอ้ ไอ้พี่ซี่ไอ้พี่ซี่
เสีย
ไอ้ซี่ ไอ้ซี่ไม่นับถือมึงแล้ว
อยากกันอยากกันนั่นแล้ว โอ้
อยู่นี่อยู่นี่ เอาพอแล้วพอพอ
อ่ะน่ะมาแล้วมา
พอแล้วพี่พอแล้ว
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
พอแล้วโอ้ยพอ
เออ
พี่พอแล้วพี่ถอย โอ้ยไอ้ซี่
โจ๊ะ
แกะ
อ่ะสวัสดีอ๋อสวัสดีน่ารักมาก
พี่แกะให้เลย
อ่ะอ่ะ
พอแล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อย
อย่าเล่นอย่างนี้
เอาเถอะ
พี่จะรู้อย่างนี้พี่ไม่ให้เล่น